วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายลุยส์โรดอลโฟ อาบินาเดโกโรนาในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโดมินิกันคนใหม่ในวันที่ 16 สิงหาคม 2563 ความว่า พณท่านนายลุยส์โรดอลโฟ อาบินาเดโกโรนาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโดมินิกันกรุงซันโตโดมิงโกในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโดมินิกันข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อความสำเร็จและความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโดมินิกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐโดมินิกันจะกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นภายใต้การนำของท่านสืบต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
วันนี้เวลา 17:25 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสุทธิพรจิราธิวัฒน์ณเมรุหลวงหน้าพระพราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวานเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2563 สิริอายุ 89 ปี นายสุทธิพรจิราธิวัฒน์เป็นชาวจีนไหหลำมีชื่อจีนว่าฮกหว่าแซ่เจงเป็นบุตรของนายเตียงกับนางหวานจิราธิวัฒน์เกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2473 เริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดราชโอรสแล้วย้ายมาที่โรงเรียนอำนวยศิลป์และโรงเรียนอัสสัมชัญจนสำเร็จชั้นมัธยมศึกษา จากนั้นได้ช่วยเหลือกิจการของครอบครัวที่เปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ดต่อมาธุรกิจมีความเจริญก้าวหน้าได้ขยายกิจการเป็นร้านเซ็นทรัลและห้างเซ็นทรัลตามลำดับ และได้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อทั้งในประเทศและต่างประเทศรองประธานกรรมการบริษัทห้างเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์จำกัด รองประธานกรรมการบริษัทในเครือเซ็นทรัลและประธานกิตติมศักดิ์กลุ่มเซ็นทรัล ซึ่งมีส่วนช่วยขยายธุรกิจของบริษัททางห้างสรรพสินค้าโรงแรมและรีสอร์ทให้เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังเคยดำรงตำแหน่งกรรมการมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นายกสมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นต้น นายสุทธิพรจิราธิวัฒน์เป็นผู้มีใจใฝ่ในพระพุทธศาสนาได้บริจาคเงินทำนุบำรุงก่อสร้างเสนาสนะและพัฒนาวัดต่างๆรวมถึงก่อสร้างอุทยานพุทธสถานสุทธิจิตจังหวัดเชียงใหม่และจัดตั้งมูลนิธิตลอดจนสนับสนุนโรงเรียนและโรงพยาบาลทั่วประเทศ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางเจียมจิตสกุลเดิมหานกิติวัฒน์มีบุตร1 คน
วันนี้เวลา 9:30 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นเนื่องในโอกาสครบรอบวันเกิดของคุณพุ่ม โอกาสนี้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วทรงถวาย สังฆทานและทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายพระสงฆ์10 รูป คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2526 หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่สหรัฐอเมริกาแล้วได้ศึกษาต่อโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ International Program และโปรแกรมวิทยาศาสตร์การกีฬาโดยมีความสามารถพิเศษในการคำนวณตัวเลขปฏิทิน นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดตรี กองอาสารักษาดินแดนและเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ โอกาสนี้เสด็จไปยังสุสาน หลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงวางพวงมาลัยที่บรรจุอัฐิคุณพุ่มณอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วมพิศลยบุตรซึ่งหลังจากที่คุณพุ่มถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติสึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริ วัฒนาพรรณวดีทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาศักยภาพของเด็กพิเศษและเด็กด้อยโอกาสโดยพระราชทานทุนการศึกษาให้กับเด็กออทิสติก และเด็กพิการยากจนมาโดยตลอด